สวัสดีครับ บ่าวเดช JO2 Official นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเอาหมวก
หันหน้าหมวก
เอาหมวกมาให้กับลูกน้องเสี่ยนนท์นะฮะคอนวอย กันร้อนกันแดด พี่น้องเห็นไหมครับ นี่นะครับ ไป เราไปหาเสี่ยนนท์กัน
ไป เดินตาม
เราไปหาเสี่ยนนท์กัน
เดี๋ยวขี้ตมนะ
เราไปหาเสี่ยนนท์เพื่อเอาหมวกให้กับคอนวอย เรามีอะไรเราก็แบ่งคอนวอย ป๋าเอาหมวกให้คอนวอย
เนอะไปทางโน้นนะ
เสี่ยนนท์ครับ
<laughs> นู่นนะตรงไม่แฉะนะ ลื่นนะ เออ
มาใครก็รับก็ได้เสี่ยนนท์เฉลียวมารับก็ได้ อันนี้ให้เฉพาะทีมเสี่ยนนท์ก่อนนะ น่าจะมีประมาณ 12 คน มี 12 ใบตัวแทนมารับแล้ว
คนรูปหล่อมารับแล้วมานะโอ้
ปังปัง
เลือกก่อนเด้อ
เอาถุงใส่ไปเอาถุง
เอาถุงใส่เอา เออ
<laughs>
สามารถเลือกได้บ่พ่อ
ได้เลยตัว
เอาเลือกก่อนเลย เฉลียวเลือกก่อนเลยครับ
เลือกก่อนเลย
เฉลียวเลือกก่อนเลย
เดี๋ยวอยู่เนี่ย
โน่นน่ะแล้วให้คนนู้นเลือกต่อไปดูน่ะ
เออใครอยู่ใกล้กันก็เลือกเลย
คอนวอยร้อนตอนนี้ให้ทีมเสี่ยนนท์ไปก่อนวันหลังให้ทีมอื่น
ขอบคุณ ทีมคอนวอยนะครับพ่อพ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาประจำอยู่นี่เลยหรือเมื่อเช้าได้ไปบ้านน้องหวิงมาไหม
ไม่แม่ไม่ได้ไป
โอ้เอาโอเค
มากับวงเมื่อคืน
มากับวงเมื่อคืน
เบนกับวงอยู่นู่นแบ่งกัน
เบนมาแล้วอ้าวเรามีโอกาส ช่วยเหลือนะครับ เราถ่ายคลิปพอมีรายได้บ้าง เราก็ <coughs> แบ่งปันกันนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้พ่อใหญ่มาทำอะไรอ่ะ มาดูหมอลำหรือมาดูเวทีก่อน
โอ้เวทีใหญ่จริงเนาะ
ใหญ่บ่
ใหญ่
ใหญ่คักเนาะพ่อใหญ่มาดูเวทีแล้วครับใหญ่คัก
โอ้คนเป็นหมื่นหล่นนี่นี่เนาะ
โอ้ล้มแน่นอนถ้าใครมาเต้นตรงนี้ล้มผมเดินสองรอบล้มละจะล้มเมื่อกี้นะเกือบล้มไป
ล้มละ ล้มหัวแตกเลยดิ
ว่ามันจะน็อกก็สิ
พิการเลยเหรอ
มันหงาย มันหงายท้องอ่ะ
เออมันไงทองเนาะ ตั้งอยู่พุ่นหัวแม่น่ะหนาแล้ว
เนี่ยตรงนี้ลื่นมากเลยครับ
เลื่อนเลย
เนี่ยบริเวณนี้ลื่นมากนะครับใครมานะ คอยชมนะครับ
ระวัง เลื่อนมากเลยเขาอันนั้นเขาบ่มากวดเราเนาะ
เขากวาดแล้วแต่มันไม่หมด
มันซึมอ่ะ
มันซึมเขาต้องเอาน้ำมาฉีดออก <coughs> เอาน้ำแรงๆมาฉีด
เอารถนั้นมาฉีดออก แม่น
เอารถเทศบาลมาฉีดออก
รถนั้นนะ เออรถเทศบาล
ทีนี้เขาไม่ได้เอามา เขากวาดว่ามันหมดแต่มันไม่หมดมันซึมขึ้นมาอีก
แต่ที่ฉันจะกูนะมันจะเต้นไหม
มาอีกแล้วแม่ใหญ่เอาตรงไหนแม่ใหญ่
พี่น้องมากแห้ง
ตรงนี้มองไม่เห็นนะแม่ใหญ่
นั่นฉันว่าจะ
ตรงนู้นแหละตรงนู้นแหละ
นี่แม่นี่แม่
นั่นก็ได้ แต่มาหลายผืนจะไหวหรือ
ไหว
นู่นน่ะไปมันแผลอ่ะ เอาตรงนั้นอ่ะเหมาะ ตอนนี้ดนตรีเครื่องดนตรีตั้งแล้วครับเวทีพร้อมแล้วนะ เวทีพร้อมมาก มาแล้วนะเสียนนท์มา แต่ตรงนั้นใกล้ลำโพงหน่อยนะครับตรงนั้น แต่ว่าไม่ตรงหรอกแต่ตรงนู้นตรงนู่นนะครับ
เขาต้องเดินออกมานี่น้ำติ
มีมามีแดนเซอร์มามีหมอลำมาบางส่วน หมอลำ ศิลปินมาบางส่วน เพื่อเดินมาให้คนเห็นเยอะๆ คนจะได้ยืนข้างๆเยอะแยะ เวทีพร้อมมากนะครับ
ยกสองไปที่ออกก่อน มีคนมาจ้าน้ำออกกันเนาะเป็นจังซี่บ่
ถ้าเอาน้ำออกก็คนเต็มเลยเนี่ย
เอา
ค่ำๆแล้วมันคือมาเป็นอย่างนี้ กลางวันคือมาแดดจ้า มาดูเฉลียวกันครับ เฉลียวทำไมทำแบบนี้ นักดนตรีมาแล้วนะ ทีมเจ้าภาพมาแล้วครับ เอาเครื่องดื่มมานะครับ แม่ใหญ่มาปูสาด ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเดชด้วยนะครับ สวัสดีครับ